สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพ่อหนึ่งสองเก้า Channel อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมาก เราจะมาเล่น map Prison Life เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่เคยโด่งดังในอดีตมาก่อนนะครับ จริงๆแบบนี้ก็ยังดังอยู่นะ แต่ก็ไม่ดังมาก อ่ะ โดยวันนี้เราจะมาเล่นแบบชิลๆกันนะครับ แล้วผมก็ไปไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยน skin มา ก็คือตอนนี้เสื้อของผมได้กลายเป็นเสื้อแบบนี้แหละ เสื้อเสื้อจริงๆนะ ถ้าผมเป็น criminal เนี่ย ทำไมมันหนีง่ายจังวะ เออ <laughs> หนีโคตรง่ายเลย โอเคนะครับ แล้วก็ เป็นการหลบหนีที่ง่ายที่สุดในโลก ฮึบ โอเค แล้วก็นี่นะครับ แต่จะให้ดูชุด คือชุดของผมเนี่ยจะไปก๊อปชุดตำรวจมานะครับ ไปหาจากแคตตาล็อกมา แล้วก็มาสร้างเป็นก๊อปปี้คนชื่อก็คือไปก๊อปปี้เสื้อคนอื่นมา แล้วก็มาทำเป็นของตัวเองนะครับ นี่นี่นี่ตอนนี้ผมก็สามารถหลอกคนอื่นได้แล้วว่าผมเป็นตำรวจ แต่ที่มันยากอยู่ก็ตรงที่ว่า ตำรวจ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่คุกกันนะครับเอาขึ้นมาสิ รออะไรล่ะ ทำไมเขายังไม่ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก โอ้ยเขายังตามมาอยู่ อ่ะ ตอนนี้เขาก็มากับเราแล้วนะครับ เราก็จะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม ทำไม ทำไมคนมันเยอะจัง โห นี่ดักเตรียมรอกันไว้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ว่าอะไรเราก็จะสู้นะครับ เราก็จะขึ้นไป เราใช้ต้นไม้อันแสนน่ารักต้นนี้ เฮ้ยเจ้าเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตายแล้ว นี่จะสังเกตได้ว่าชุดเราเหมือนกับชุดตำรวจมาก เราจะทำการตบตานะครับ แล้วก็ตบตาตำรวจแล้วก็อยู่เป็นฝูงๆใหญ่ๆกันนะ ตำรวจก็จะไม่รู้แต่โอ้ ทำไมพวกตำรวจมันดูน้อยนิดจัง แค่หนึ่งสองสามสี่สี่คนเอง อ้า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  อ้า เดี๋ยวไปสนใจแถบข้างล่างนี้เลย แค่เพื่อนผม เรามาเล่นกันต่อดีกว่าเนาะ เออเราจะไป เราต้องหาทางบุกเข้าไปข้างในนะครับ จุ๊บ ว้าหนีก่อนว้า ว้าหนีก่อน No บอกก่อน no no ไม่ มันนี่ไม่รู้เรื่องจริงเพราะงี้หนึ่งครับผมผมถึงบอกให้ระวังเวลาใช้เจ้าตัวนี้ ตำรวจไอ้พวก ไอ้พวกนักโทษจะเข้าใจผิดนะครับว่าเราเป็น ว่าเราเป็นพวกมันเอง ไม่ใช่สิว่าเราเป็นตำรวจนะครับ จริงๆแล้วเราคือคริมินอล เราจะต้อง ทำให้ช่องสล็อตช่องที่หนึ่งนี้นะครับช่องเนี้ย เนี่ยช่องเนี้ย เราจะทำให้กลายเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับซึ่งผมได้ไปซื้อ game pass มาแล้ว มันเป็นปืนที่ดีเยี่ยมมากยิงไม่กี่ทีก็ตายแล้วก็ มันก็พอๆกับ เอ เค สี่เจ็ด นะครับไอตัวนี้แต่จะแรงกว่า งั้นขอตัดคลิปพอได้ไอเจ้าตัว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกัน กลับมาอีกรอบนะครับซึ่งผมก็ไม่มีทางที่จะได้เจ้า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากกับการที่เจาะทะลวงเข้าไปใน ห้องทำงานของ เอ่อกาดนะครับซึ่งมันยากที่สุดในโลกเลย แล้วเราก็จะ ทำอีกรอบนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่นับจบคลิปซะเลยนะครับ โอเค เราจะจบคลิปนะครับ ถ้าเราทำไม่ได้ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย คลิปนี้ขอสัก ห้าไลค์ก็พอมั้ง ขอห้าไลค์นะครับคลิปนี้ ถ้าขอถ้าได้ถึงห้าไลค์ปุ๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปอีกรอบนะครับ พรุ่งนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับเอ่อ Team Fortress สองนะครับ โอ้เดี๋ยวนะ คลิปแผลแดงจริงออกแล้ว ต้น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  โอเคนะครับ เราตอนนี้เราก็มีคีย์การ์ดแล้ว ที่เหลือก็แค่ ออกรบ เราจะไปเตรียมตัวสู้กัน อือหือเห็นชัด เราจะต้องรีบวิ่งออกไปนะครับ เลย ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราได้มาแล้ว ได้แล้ว แล้วก็หนีนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะขึ้นไป ว้ายกำลังยิงขึ้นนะ บอกก่อนเลยอีกรอบ I am criminal โอเค อย่าฆ่าฉันเลย ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มีของครบแล้วนะครับ จิบคอร์สดีกว่าไหม ไม่เหนือเลยดอกบวก อ่าเดี๋ยวเราจะเก็บอาหารไว้เติมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมีแผนจะเก็บของเยอะๆเลยนะครับ โอเคนะครับ รอค้อนก่อน น่าจะมาใกล้ๆเรานี่แหละ อ้าวอะไร โอเคสรุปว่าเราทำได้นะครับ แต่เราก็ ตาย เราก็ตายนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมครับอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ ทำไมต้องเอาคำพูดพี่มาเมดเลสมาพูดด้วยนะอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ ขอสักห้าสิบไลค์ก็พอแล้วมั้งครับจากห้าไลค์ขอเป็นห้าสิบไลค์จะมากไปป่าวะ โอเคนะครับเราก็ขอห้าสิบไลค์นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ สวัสดีครับ